นิยายชุดเสียงผีจากภูเขาประพันธ์นิยายโดยทอภูถ้าจะพูดถึงพราย ส่วนมากทุกคนน่าจะรู้จักแค่ว่าเป็นผีที่อยู่ในน้ำแต่ความเป็นจริงพรายนั้นมีหลายประเภทมาก ซึ่งวันนี้ผมจะขอหยิบยกมาประเภทหนึ่งนั้นคือ พรายไม้ จากข้อมูลที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกมาผีชนิดนี้อยู่ตามต้นมะขามเป็นหลักคน จึงนิยมเรียกว่าพรายไม้แต่ก็ยังคงมีรายละเอียดยิบย่อยอยู่อีกมากมาย เพราะพรายไม้ก็มีแบ่งออกได้เป็นประเภทย่อยๆอีกหลายแบบเหมือนกัน ซึ่งประเภทที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้คือประเภทที่สามารถแปลงกายเป็นสัตว์ปีกได้อาทิเช่นไก่ นกและค้างคาวแต่ส่วนมากที่คนในหมู่บ้านพบเจอบ่อยคือไก่ โดยลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากไก่ปกติก็คือมีสีดำสนิททั้งตัวและบางประเภทมีสีขาวล้วนทั้งตัว ซึ่งประเภทที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามาว่าพบเจอบ่อยคือประเภทสีดำ ซึ่งปัจจุบันผมว่ามองไม่ออกหรอกว่าอันไหนไก่อันไหนพราย เพราะทุกวันนี้ประเทศไทย เราก็มีไก่สายพันธุ์ที่ตัวดำทั้งตัวมาเลี้ยงแล้ว แต่ก็ยังคงมีอีกอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้เราสามารถแยกออกระหว่างไก่ธรรมดาและผีพรายได้นั่นคือไก่ปกติจะออกหากินเวลากลางวัน แต่ผีพรายจะออกหากินเวลากลางคืน โดยวิธีการคือจะหาเหยื่อเป็นมนุษย์ที่มีแผลสดหรือเลือดไหล โดยจะเข้าร่างกายของมนุษย์ทางบาดแผลและจะอาศัยอยู่ในตัวของมนุษย์คนนั้น และจะกินเลือดของคนคนนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าบุคคลนั้นจะตาย จึงจะออกจากร่างแล้วไปหาเหยื่อรายใหม่ ต่อถ้าคุณไม่มีแผลสดผีพรายก็จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้หรือหากคุณเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้มีเลือดตกยางออกก็จงเงีย ยบเอาไว้แล้วรีบหาทางห้ามเลือดให้เร็วที่สุด แล้วก็ห้ามพูดคำว่าเลือดในช่วงนั้นเด็ดขาด เพราะถ้าพูดออกไปคุณอาจจะตกเป็นเป้าหมายของผีพรายได้ เคยมีบุคคลสองคนได้พบเจอกับผีพรายประเภทนี้แล้ว จะนำมาเล่าต่อให้ฟัง คนแรกคือคุณตาของผม โดยคุณตาเล่าว่าสมัยก่อนคุณตาจักสานไม้ไผ่ เวลากลางคืนจักสานไม้ไผ่ ไปเรื่อยๆ จนถึงระยะเวลาประมาณตีสองก็ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกตินั่นก็คือไก่ตัวสีขาวเป็นไก่หนึ่งตัวและเป็นลูกเจี๊ยบประมาณ 5-6 ไก่เหล่านั้นคือขาวทั้งตัวแม้แต่หงอนก็เป็นสีขาวคุณตาเล่าว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่อยากได้ มาเลี้ยงมาก จึงพยายามไล่จับแต่จับไม่ได้เนื่องจากมันเคลื่อนที่เร็วมากพยายามไล่จับอยู่สักพักก่อนที่มันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์นี้มีผู้พบเห็นหลายคน เนื่องจากญาติห่างๆของผมเลิกเรียนค่ำเพื่อน จึงอาสามาส่งที่บ้านแต่เวลานั้นมืดมากแล้วเพื่อนไม่สามารถกลับบ้านได้ จึงขออนุญาตค้างคืนที่บ้านญาติของผม โดยเขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นก็นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านตามปกติเวลาประมาณ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเพื่อนมีอาการแปลกๆอยู่ดีๆก็ชักเกร็งตาค้าง มืองิกงอทุกคนที่นั่งด้วยกันตกใจมาก พยายามเข้าไปช่วยแต่พ่อของญาติสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆที่ยืนอยู่หน้าบ้านนั่นก็คือไก่ ตัวสีดำแต่ตาสีแดงยืนอยู่ตัวเดียว จ้องมองมาทางเพื่อนของญาติที่กำลังชักเกร็งพ่อของญาติไม่รู้จะทำยังไง จึงไปหยิบปืนยาวไทยประดิษฐ์ แบบที่ชาวบ้านชอบใช้ล่าสัตว์ออกมาแล้วยิงไปที่ตัวของไก่หนึ่งนัดแต่ไก่ไม่เป็นอะไรยังยืนจ้องมองเหมือนเดิมพ่อของญาติจึงทำและนัดที่สามไก่ค่อยๆจางหายไปช้าๆก่อนจะหายไปทั้งตัวแล้ว อาการของเพื่อนก็ค่อยสงบลงและนั่นก็เป็นสองเหตุการณ์ที่มีคนประสบพบเจอมาซึ่งก็สามารถรอด ออกมาได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะคนที่รอดได้เสมอไป มีคนในหมู่บ้านคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างปริศนานอนอยู่ในบ้านตัวเองตามปกติแต่ร่างกายซีด ไม่มีเลือด โดยจากการสำรวจร่างกายบนตัวมีแค่รอยบาดจากของมีคมบริเวณปลายนิ้วแค่เล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันว่านี่อาจเป็นฝีมือของผีพรายก็เป็นได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับนิยายเสียงเรื่องเสียงผีจากภูเขา หากต้องการอ่านนิยายเรื่องนี้ต่อสามารถหาอ่านได้ โดยการค้นหาชื่อนิยายเรื่องนี้ผ่านทาง Google ได้เลยหรือไม่ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่ออ่านนิยายเรื่องเสียงผีจากภูเขาต่อได้เลยสุดท้ายฝากกดติดตามช่อง YouTube PT Show My World ด้วยนะครับ ช่องนี้เรามีคอนเทนต์มากมายนิยายเสียงเรื่องอื่นๆ ในเครือของทอภูก็จะถูกทยอยอัปโหลดลงเป็นนิยายเสียงที่ช่องนี้ทั้งหมด รอติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ